只此今生就这样已足够。
ตอนที่สามร้อยสี่สิบเก้า คุณชายหนุ่ม ยุทธภพดังเดิม ขบวนรถม้าของคันธีกองงานเอกสารแห่งราชสำนักหลีหยาง ผ่านด่านทงเหมินเข้าสู่เขตปกครองของเหลียงโจว ฝีเท้าม้ายิ่งเร่งเร็ว ย่ำบนเส้นทางเดินม้าราวพิรุณพลัมวันฤดูสารท ถึงอย่างไรก็เป็นทหารม้านครบาลหลายพันนาย ขบวนจึงยิ่งใหญ่อยู่บาง ดึงดูดสายตาของราษฎรเป่ยเหลียงไม่น้อย ทหารม้าเป่ยเหลียงส่วนมากปักหลักอยู่นอกด่านเป่ยเหลียง ส่วนในเขตเป่ยเหลียงเต้า นอกจากทัพม้าที่ต้องรักษาการด่านสำคัญอย่างด่านถงเหมินแล้ว ที่พบเห็นได้บ่อยก็คือทหารอาสาม้าขาว ไม่เคยพบเห็นกำลังทหารม้ามากกว่า สองพัน นายห่อตะบึง เว้นเสียแต่มีคำสั่งโยกย้ายกำลังทหารอย่างเร่งด่วน ขบวนม้ากลุ่มนี้มาในฐานะคณะทูตของโอรสสวรรค์ มุ่งมาทางตะวันตก ได้ประจักษ์กับสภาพหนาวเหน็บของเป่ยเหลียงอย่างแท้จริง ทว่าพื้นที่ทำการเกษตรช่วงฤดูสารทก็มีชีวิตชีวาไปอีกแบบ หญิงชาวบ้านง่วนกับการเก็บเกี่ยวในฤดูสารท หยุดงานชั่วครู่เพื่อเช็ดเหงื่อ ทอดตามองไกล เห็นขบวนทัพม้าแปลกหน้า แต่สีหน้ายังสงบ เด็กน้อยที่เล่นกลางไร่นาถึงขั้นชี้มือชี้ไม้ เป็นสภาพการที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงจากจี้โจและเหอโจ ขบวนรถม้าหยุดพักที่จุดพักม้าชิงมาเมืองเป่ยอัน ห่างจากเมืองเหลียงโจไปแปดสิบกว่าลี้ สามคันธีกองงานเอกสารสวมชุดมังผ่านความลำบากนับพันหมื่น ในที่สุดก็จะได้เห็นจวนอ๋องแห่งนั้นแล้ว อาจเป็นเพราะอารมณ์ดีขึ้นหลายส่วน หลังจากรับประทานอาหารเย็นแล้ว สามคันธีใหญ่แห่งกองงานเอกสารก็นัดกันออกไปเดินเล่น เลียบไปตามแม่น้ำหลงจี มีขันทีผู้น้อยที่ปราดเปรียวคล่องแคล่วติดตามไปอีกสองคน และองครักษ์พกดาบพระราชทานอีกหกนาย หลิวกงกงขันทีหัวหน้ากองงานเอกสาร หรี่ตามองท้องแม่น้ำ หลังเข้าฤดูสารทแล้ว ระดับน้ำในแม่น้ำลดลงอย่างมาก มองเห็นหินก้นแม่น้ำ เดินเดินหยุดหยุดเลียบไปตามแม่น้ำได้ครึ่งชั่วยาม สองขันทีใหญ่รองหัวหน้ากองงานเอกสารเริ่มเหนื่อยหอบ แต่หลิวกงกงหัวหน้ากองงานเอกสารยังไม่บอกให้หยุดเดิน ขันทีผู้น้อยและองครักษ์จึงไม่มีผู้ใดเอ่ยเตือน ว่าหากไม่วกกลับไปตอนนี้ ต้องจุดตะบันไฟคลำทางฝ่าความมืดกลับไปแล้ว ในหมู่ขันทีรุ่นด้อยอาวุโส ไม่มีผู้ใดรู้ชื่อเดิมของหลิวกงกงขันทีหัวหน้ากองงานเอกสาร เดาว่าเขาอาจเป็นราษฎรอพยพจากแคว้นใดแคว้นหนึ่งที่ล่มสลายไปแล้ว ตอนนั้น กำลังพลหลีหยางตีแคว้นใดแตกพ่าย ขันทีของแคว้นที่ล่มสลาย จะติดตามขุนนางและเชื้อพระวงศ์ของแคว้นนั้นๆเข้าเมืองไทอันมาด้วย เพียงทว่าความลำบากยากแค้นนานับประการของขันทีเหล่านี้ ไม่อยู่ในสายตาของเหล่าบัณฑิตปัญญาชน ไม่มีผู้ใดบันทึกเรื่องราวของพวกเขาในหน้าประวัติศาสตร์ ทั้งหมดเดินมาได้ครึ่งชั่วยาม ในที่สุดก็เห็นผาหินขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านด้านขวาของแม่น้ำ หลิวกงกงเดินนำไปทางหินผา รู้สึกว้าวุ่นในใจ ซ่งกงกงขันทีรองหัวหน้ากองงานเอกสาร รูปร่างอวบอ้วนทนความเหนื่อยล้าไม่ไหว จึงทิ้งตัวนั่งลงบนพื้น ขันทีหนุ่มที่นับถือเขาเป็นอาจารย์ รีบเข้ามาคุกเข่า ยอมเป็นม้านั่งให้ซ่งกงกง ขันทีหนุ่มอีกคนคิดทำตาม รีบขึ้นหน้าจะคุกเข่าเป็นม้านั่งให้หลิวกงกง แต่เห็นหลิวกงกงโบกมือ จึงได้แต่ถอยไป หลิวกงกงชี้ไปทางต้นน้ำ จากนั้นหันไปกล่าวด้วยรอยยิ้มกับขันทีรองหัวหน้ากองงาน ซ่งกงกง มากงกง พวกเจ้าย่อมรู้ว่าข้าเป็นราษฎรเป่ยฮั่น บรรพบุรุษ อืม ใช้วิธีพูดของรุ่นหนุ่มเมืองไทอันต้องเรียกว่า เคยร่ำรวยมาก่อน ขันทีรองหัวหน้าสองคนนั้นต่างพยักหน้า หลิวกงกงหันหลังให้ทุกคน เล่าต่อไปว่า ก่อนข้าจะอพยพเพราะตระกูลกระทำความผิด อันที่จริงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของรุ่นบิดาก็ไม่ดีแล้ว พอนับได้ว่าเป็นตระกูลปัญญาชน ก่อนอายุ ยี่สิบ ปีเคยออกตระเวนศึกษาหาความรู้ ตอนนั้น พวกสะพายตะกร้าออกศึกษาหาความรู้ก็แบ่งระดับขั้น ขั้นสูง เดินทางไปศึกษาหาความรู้ที่สถานศึกษาสร้างอินของซีชู รองลงมา คือไปศึกษาหาความรู้ยังสถานศึกษาใหญ่สามอันดับต้นในใต้ล่า จากนั้น ก็เป็นหอเก็บตำราของสี่สกุลใหญ่แห่งเจียงหนันเต้า ข้าจนปัญญาจะไปที่ไกล ตอนนั้นมีเพียงสองทางเลือก หากไม่ไปทางตะวันออก ซึ่งก็คือเมืองไทอันในตอนนี้ ก็ไปทางตะวันตก ซึ่งก็คือเป่ยเหลียงในตอนนี้ เนื่องเพราะตอนนั้นชื่อเสียงของผู้ยิ่งใหญ่เหยาโด่งดังไปทั่วจงหยวน ข้าจึงเลือกไปทางตะวันตก หลังจากนั้นก็ผ่านมาทางนี้ แต่จำไม่ได้ว่าแม่น้ำสายนี้ชื่อว่าหลงจี จำได้แต่เพียงผาหินและท่าเรือเล็กๆเบื้องหน้า ขันทีหนุ่มที่คิดเป็นม้านั่งให้หลิวกงกงไม่สำเร็จ เอ่ยด้วยรอยยิ้มว่า มีหน้าเล่า กงกงเขียนอักษรได้งดงามเป็นพิเศษ ฮ่องเต้พระองค์ก่อนตรัสชมหลายครั้ง ที่แท้กงกงเป็นชนชั้นบัณฑิต เดิมที หลิวกงกงไม่รู้สึกรู้สาต่อคำประจบประแจงประเภทนี้ แต่วันนี้กลับเบิกบานใจ นวดนวดคางที่ไร้หนวดเครา เงยหน้ามองไกล เสียงแหลมเล็กฟังดูอ่อนโยนขึ้นหลายส่วน ที่ข้าจำหินผาไร้นามนี้ได้แม่น ขณะที่ทุกคนนิ่งเงียบรอฟังวาจาต่อไป เสียงของหลิวกงกงก็เบาลงเหมือนแมลงกระพือปีก ทำให้ฟังไม่ออกว่าหลิวกงกงเอ่ยสิ่งใด แน่นอนว่าหลิวกงกงกำลังเอ่ยคำ บางวาจาเน่าเฟะอยู่ในท้องมาครึ่งค่อนชีวิต ไม่สำรอกออกมาย่อมไม่สำราญอุรา แต่เมื่อวาจาเหล่านั้นค่อยๆคืบคลานออกมาจากริมฝีปาก กลับคล้ายผีสุราเฒ่าขี้เหนียว นำสุราเก่าที่เก็บสะสมมาหลายปีออกมา หวังดื่มอย่างสำราญ แต่ดื่มแค่คนเดียว ดีที่สุดคือคนรอบข้างมองได้แต่ดื่มไม่ได้ หลิวกงกงกำลังจะกล่าวถึงเรื่องเล็กไม่สลักสำคัญ ไม่ทราบเพราะเหตุใด หลิวกงกงพบเจอเรื่องราวมามาก ไม่ว่าจะเป็นตระกูลตกต่ำ ต่อมาแผ่นดินล่มสลาย จากนั้นแข่งแย่งชิงดีกันในวังหลวง พบเห็นแม่ทัพเสนาบดีมากมาย ทั้งบุคคลน่าเคารพน่าเวทนา ประสบพบเจอแผนการอำมหิตที่นึกแล้วทำให้เหงื่อแตกเต็มแผ่นหลัง แต่เมื่อถึงบั้นปลาย เรื่องที่ทำให้ยิ้มออก กลับเป็นเรื่องปลีกย่อยในวัยหนุ่ม ที่สายตาพร่ามัวของขันทีชรามองไปเป็นท่าเรือเล็ก ตอนนั้น บัณฑิตหนุ่มแซ่หลิวจะข้ามฟากในช่วงฤดูสารทแบบนี้เช่นกัน ท่าเรือไม่มีเรือ หากคิดข้ามฟาก ต้องจ้างชาวบ้านริมแม่น้ำแบกข้ามแม่น้ำ ชาวบ้านมีทั้งรุ่นหนุ่มรูปร่างกำยำผิวพรรณดำคล้ำ มีทั้งชายชราหญิงมีอายุ ส่วนมากเปลือยท่อนบน กระทั่งหญิงมีอายุก็ไม่เว้น เปลือยท่อนบนให้เห็นทรวงอกทั้งอย่างนั้น ปัญญาชนออกตระเวนศึกษาหาความรู้หลายคนที่เพิ่งเคยเห็นสภาพแบบนี้เป็นครั้งแรก ถึงกับหน้าแดงกล่ำ กลับเป็นชาวบ้านที่ทำอาชีพนี้ต่างสุขสำราญใจดี เขาเห็นสตรีสาวรุ่นนางหนึ่งแตกต่างจากคนอื่น นางสวมชุดบางเต็มไปด้วยรอยปะชน ไม่นับว่ารูปร่างดีโดดเด่น แต่ท่ามกลางชาวบ้านที่ดูหยาบกระด้าง นางดูแตกต่างอย่างมาก หลิวกงกงดึงสติกลับมา แววตาสงบ มองไปที่ไกล ที่นั่นในตอนนั้น บัณฑิตหลิวเลือกสตรีสาวรุ่นนางนั้นแบกตนเองข้ามแม่น้ำ ส่วนบัณฑิตบ้านเดียวกันอีกสองคนเลือกหญิงวัยกลางคน เมื่อถึงกลางแม่น้ำหลงจี บัณฑิตหลิวเหลือบเห็นบัณฑิตอีกคนซึ่งยามปกติดูเป็นคนคล่ำคลือ แอบบีบทรวงอกค่อนข้างคล้ำของหญิงวัยกลางคน พลางทำหน้าอิ่มเอมใจดังสอบเป็นจิ้นซื่อได้กระนั้น แต่บัณฑิตอีกคนซึ่งยามปกติฝันกล้าคลุมฝ่า กลับหดไม้หดมือ หญิงวัยกลางคนที่แบกเขาข้ามแม่น้ำ ต้องดึงมือหมอนั่นไปตะปบบนหน้าอกนางแทน แล้วกล่าวด้วยสำเนียงท้องถิ่นว่าลูบคลำสักหน่อยไม่คิดเงิน แต่หากอยากลูบคลำให้พอ จ่ายแค่ห้าเหวิน มีแค่บัณฑิตหลิวที่ยังอยู่ในกรอบ แม้ถูกกำจัดด้วยจารีตแห่งบัณฑิต แต่ก็หวั่นไหวในใจ แต่ตรึกตรองแล้ว หากขอทนไม่ไหวแนบติดแผ่นหลังนางก็กลัวว่านางจะตกใจ เกิดยืนไม่มั่นขึ้นมา ถึงตอนนั้นทั้งสองคงได้กลายเป็นผีกลางแม่น้ำแบกข้ามแม่น้ำแล้ว บัณฑิตหลิวก็อยากมอบเงินเพิ่มให้เหมือนสหายบัณฑิตอีกสองคน แต่นางไม่รับ ก้มหน้าก้มตา จิกชายเสื้อยังเขินอาย พบกันและจากกันครั้งนั้น ก็ไม่ได้พบกันอีกเลย ที่เขาประวัติถึงนาง อาจเป็นเพราะไม่ได้ชอบนางจริงจัง เพียงแค่โหยหาตัวตนในอดีตสมัยยังเป็นบัณฑิตเท่านั้น หรืออาจเป็นเพราะเขาชอบนางตั้งแต่แรกเห็น เอ่ยไม่ออกว่าลึกซึ้งหรือตื้นเขิน เอ่ยไม่ออกว่ามากหรือน้อย ยิ่งกว่านั้นไม่ได้คิดว่าชอบมากเท่าใด หลิวกงกงเกิดแรงหืด เงยหน้ามองฟ้าปราดหนึ่ง ยิ้มพลางเอ่ยเสียงทุ้มต่ำว่า ข้าจะไปดูที่ท่าเรือสักหน่อย ส่งกงกง หมากงกง พวกเจ้าไม่ต้องติดตามมาแล้ว ข้าไปประเดี๋ยวเดียวก็กลับ พยายามกลับจุดพักม้าก่อนมืด ส่งกงกงขันทีอวบอ้วนในชุดมังที่นั่งบนหลังขันทีหนุ่ม รีบลุกขึ้นเอ่ยอย่างเข้าอกเข้าใจผู้อื่น ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้ว กลับมืดสักหน่อยก็ไม่เป็นอันใด ถึงอย่างไรก็ไม่เสียเวลาต่อเรื่องลัก หมากงกงรูปร่างสูงใหญ่ก็ยิ้มพลางเอ่ยผสมโรง มีโอกาสมาเยือนสถานที่เก่าเป็นเพื่อนหลิวกงกง ชาตินี้คงมีเพียงแค่ครั้งนี้ เดินทางไม่นับว่าเหน็ดเหนื่อย พวกเรารับสนองราชโองการมาปฏิบัติหน้าที่ หลายพันลี้ก็เคยผ่านมาแล้ว หลิวกงกงพยักหน้า ใบหน้าเปี่ยมความเมตตาปราณี แม้ว่ากองงานเอกสารไม่นับว่ามีชื่อเสียงโด่งดังในยี่สิบหน่วยงานขันที ไม่อาจเทียบกับกองงานพิธีการของขันทีซ่งถังลู แต่ก็ไม่อาจดูเบา เพราะถึงอย่างไร ก็เป็นกองงานที่ดูแลเกี่ยวกับแผ่นโลหะสลักอักษร ฎีกา การแก้ไขราชโองการทำพระประสงค์ และประทับราชลัญจกร เมื่ออยู่ในเมืองไทอัน กองงานเอกสารไม่มีบรรยากาศปลองดองแบบนี้ น่าจะเป็นเพราะเดินทางมาตะวันตกเฉียงเหนือคราวนี้ สร้างแรงกดดันมหาศาลแก่ขันทีอาวุโสทั้งสาม ทำให้รู้สึกเหมือนลงเรือลำเดียวกัน รุ่งเรืองก็รุ่งเรืองไปด้วยกัน เสียหายก็เสียหายไปด้วยกัน โบราณว่า เห็นภูผาอยู่ใกล้ตา อาชาวิ่งเจียนตาย ไม่เท็จโดยแท้ ตอนแรก หลิวกงกงชี้ไปทางท่าน้ำที่เห็นรางๆเบื้องหน้า กว่าทั้งคณะจะเดินไปถึงก็เหน็ดเหนื่อยสิ้นเรี่ยวแรงทีเดียว กระทั่งหลิวกงกง ยังต้องขออภัยต่อขันทีอาวุโสอีกสองคนที่เหงื่อแตกเต็มตัว ท่าน้ำยังคงอยู่ ในอดีตมีชาวบ้านยี่สิบกว่าคนรอพาข้ามฟาก แต่ตอนนี้มีชาวบ้านแค่สี่ห้าคนเท่านั้น หลิวกงกงเงยหน้าชะเง้อมอง ออกจะผิดหวัง ล้วนเป็นคนชราหยาบกระด้างไม่มีใดเกิน ไม่มีรุ่นหนุ่มและไม่มีหญิงสาวชาวบ้าน คนข้ามฟากก็น้อยยิ่ง หลิวกงกงคิดวกกลับไป แต่ก็ยังไม่หมดใจ ลองเดินไปทางกลุ่มชายชราที่ก่อกลมสนทนากันอยู่ คนกลุ่มนั้นก็มองเห็นคณะของหลิวกงกง โดยเฉพาะ ชุดมังสายรัดเอวหยกของสามคันทีกองงานเอกสารช่างสดใหม่เหลือเกิน กบในกะลาซึ่งแม้แต่นายอำเภอก็พบเห็นไม่กี่ครั้งกลุ่มนี้ ขอเพียงไม่ได้ตาบอด ย่อมรู้ว่าไม่อาจล่วงเกินบุคคลสูงศักดิ์มีอำนาจบารมีแบบนี้ และรู้ดีว่าทั้งคณะย่อมไม่ได้มาเพื่อข้ามฟาก แม้ว่าแม่น้ำหลงจีเป็นแม่น้ำสายใหญ่อันดับหนึ่งในเหลียงโจว แต่สิบกว่าปีก่อน ทางการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำขึ้นสองแห่ง สะพานทางเหนือให้ทัพประจำการใช้งาน และสะพานทางใต้ให้ราษฎรใช้งาน ดังนั้นไม่ว่าฤดูกาลใด ก็แทบไม่มีการค้าแบกคนข้ามฟากให้เอ่ยถึงแล้ว เว้นแต่ขบวนพ่อค้าจากทางเหนือ ไม่อยากเสียเวลาเดินทางอีกยี่สิบลี้เพื่อข้ามสะพานทางใต้ ถึงจ้างให้แบกข้ามฟาก พวกที่มีสัมพันธ์ดีกับทางการ อาจขอข้ามสะพานทางเหนือได้ แต่ได้ยินมาว่า หลังจากฟานอ๋องหนุ่มดำรงตำแหน่งแล้ว ก็ควบคุมกฎระเบียบอย่างเข้มงวด ถ้าประจำการท้องถิ่นและทางการไม่กล้าลืมตาข้างหนึ่งหลับตาข้างหนึ่ง อำนวยความสะดวกให้เหมือนเมื่อก่อน ขณะที่หลิวกงกงเตรียมวกกลับที่พัก จู่ๆก็มีคนลอยลิ้วข้ามแม่น้ำมา ชุดขาวสะบัดพลิ้ว พกกระบี่ยาวที่วางเอว ขาแตะแผ่วเบาเหมือนแมลงปอแตะผิวน้ำก็ข้ามแม่น้ำมาได้แล้ว หลังจากลิ้วร่างลงบนฝั่งอย่างสง่างาม มือกระบี่ชุดขาวไม่แยแสสนใจชาวบ้านที่มองอย่างพลึงเพลิด หันไปมองสหายยุทธภพอีกกลุ่มที่อยู่ฝั่งตรงข้าม พวกเขาเดิมพันกันว่า ผู้ใดแตะผิวน้ำน้อยครั้งที่สุดเพื่อข้ามฟาก ใช้การนี้ตัดสินว่าวิชาตัวเบาของสำนักใดเลิศล้ำกว่ากัน จอมยุทธหนุ่มจากสำนักหมี่ชื่อ แม้มีสีหน้าโอหัง แต่ไหนเลยไม่ระแวดระวังกันทีชุดมังคาดสายรัดเอวหยกกลุ่มนี้ เปยเหลียงมีขันทีโผล่หน้าไม้เห็นตั้งแต่เมื่อใดกัน ผู้คนล่วงรู้ว่า จวนเปยเหลียงอ๋องไม่เหมือนวังหลวงหลีหยาง ที่นี่ไม่เคยใช้งานขันที จอมยุทธหนุ่มรูปร่างสะโอดสะองดังต้นหยกต้องลม ไม่แน่ใจว่าขันทีเหล่านี้อยู่ระดับใดถึงได้สวมชุดมังสีแดงสะดุดตาแบบนี้ แต่คิดว่าไม่ใช่ปลาเล็กกุ้งฝอย ไม่เช่นนั้นคงไม่อาจออกจากวังหลวงมาได้อย่างผ่าเผยแบบนี้ ขันทีหนุ่มที่ยอมเป็นม้านั่งให้ซ่งกงกง สังเกตสีหน้าท่าทางเก่งกาจยิ่ง พบว่ากงกงทั้งสามต่างขมวดคิ้ว จึงรีบอธิบายด้วยเสียงค่อยว่า ก่อนหน้านี้ส่วนหยวนชิงเฟิงประมุขยุทธจักร ชักชวนชาวยุทธให้เดินทางมาเปยเหลียงเพื่อล้อมสังหารจอมมารหลายคน ไล่ล่าสังหารไปถึงซีอี้ก่อนหยุดลง หลังจากนั้นชาวยุทธมากมายไม่รีบร้อนจากเปยเหลียงเต้าไป คาดว่าชาวยุทธกลุ่มนี้มาจากยุทธจักรของจงหยวน หลิวกงกงแค่นเสียงเฮอ ชาวยุทธใช้กำลังละเมิดกฎเกณฑ์ ขนาดเฉาฉางชิงโจรกบฏเป็นปราชญ์สำนักหรูแท้ๆยังบุกเข้ามาอวดศักดาในเมืองไทอันตั้งหลายครั้ง ซ่งกงกงรูปร่างอวบอ้วนยิ้มพลางเอ่ยเสียงเบา พวกใช้กำลังละเมิดกฎเกณฑ์ไม่ได้มีแค่ชาวยุทธเสียน้อย หลิวกงกงและมากงกงต่างไม่เอ่ยวาจา จากนั้น สตรีชาวยุทธสองนางก็ทะยานร่างข้ามแม่น้ำหลงจี หลิวกงกงหันหน้าไปถามหัวหน้าองครักษ์ว่า หัวหน้าเฉียน หนุ่มสาวพวกนี้วรยุทธ์เป็นอย่างไร ห่างจากเขตขั้นปรมาจารย์ที่เล่าขานกันในยุทธภพเท่าใด องครักษ์เฉียนสีหน้าเฉยเมย ตอบเสียงเรียบเฉย หลิวกงกง ไม่กล่าวถึงขั้นหนึ่งสี่เขตขั้น แค่ขั้นสองอนุปรมาจารย์ก็มิใช่หมอนปักลายพวกนี้จะบรรลุได้ ไม่กี่คนในพวกเขา ด้วยหน่วยก้านและคุณสมบัติแล้ว ต้องสบโอกาสวาสนาถึงแทรกตัวสู่เขตขั้นอนุปรมาจารย์ได้ หลิวกงกงพยักหน้าไม่มีความสนใจจะสอบถามอีก ยุทธภพอยู่ไกล ราชสำนักอยู่สูง ปรมาจารย์มคายุทธอันใดกัน หากไม่ใช่ระดับติดทำเนียบบู ล้วนเป็นปาลีในสาเป็นนกน้อยในกรงที่กษัตริย์ราชันชุบเลี้ยงไว้ตามแกนเท่านั้น หลิวกงกงจะหมุนตัวจากไป แต่แล้วจู่ๆก็เพ่งมองไปกลางแม่น้ำจอมยุทธหนุ่มผู้หนึ่ง คงชำนาญแต่พลังฝีมือภายนอกวิชาตัวเบาไม่ได้การ ย่ำเหนือน้ำหลายครั้ง ยังทำน้ำกระชอกกระเซ็นใหญ่โตเป็นที่น่าตกใจ หากคนอื่นๆทะยานเหนือยอดยา คนผู้นี้นับว่าลงไปคลุกในดงยา แต่หลิวกงกงไม่ได้สนใจเรื่องนี้ ขันทีชรามองเห็นชายหนุ่มผู้หนึ่งแบกหญิงชรานางหนึ่งค่อยๆข้ามแม่น้ำมา จอมยุทธหนุ่มย่ำน้ำสาดกระเซ็นถูกศีรษะหญิงชราและชายหนุ่มที่แบกนางข้ามแม่น้ำนางช่วยเขาเช็ดคราบน้ำบนหน้าผาก ท่าทางอ่อนโยนและสงสาร เอออย่างจนแก่ใจว่า ไม่ต้องลำบากแล้ว ยายบอกแล้วว่าข้ามเองได้ เจ้าก็อยากแบกยายให้ได้ ข้าน่ะแบกคนข้ามน้ำมาหลายสิบปี ต่อให้ตาบอดก็ข้ามน้ำตอนหลากได้ ไหนเลยต้องให้เจ้าแบก ชายหนุ่มยิ้มพลางเอ่ยว่า ตอนนั้นฝนตกหนัก ตัวเงินในย่ามของข้าเปียกยุ่ยหมดแล้ว อีกทั้งไม่ได้พกเงินมา จะมอบหยกประดับให้ ท่านยายก็ไม่รับ น้ำใจนี้ติดค้างมาหลายปีแล้ว กว่าจะเจอท่านยายครั้งนี้ได้ก็ไม่ง่าย ไม่ว่าอย่างไรก็สมควรแบกท่านยายสักเที่ยว หญิงชราเอ่ยเสียงอ่อนละมุน ไม่ต้องพูดถึงหยกประดับ เศษเงินยายก็ไม่กล้ารับ ข้ามแม่น้ำเที่ยวละสามเหวิน เศษเงินก้อนเล็กๆก้อนเดียวก็มูลค่าเกินไปมากแล้ว จู่ๆนางก็ถามว่า คุณชาย เราห่วงที่ข้ามแม่น้ำพร้อมคุณชาย คนที่ยิ้มทีเห็นฟันหน้าหลอท่านนั้น ยายจำได้แม่น ตอนนั้นเขาตามหลังพวกเรา ตัวเขาก็เตี้ย น้ำเกือบท่วมถึงคอเขาแล้ว ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ชายหนุ่มตอบเสียงเบา เราห่วงนะหรือ ไปสบายแล้ว ไปในที่ที่อยู่ไกลจากเปยเหลียงอย่างมาก ข้าไม่ทันได้เห็นหน้า นางถอนหายใจ ไม่รู้จะเอ่ยปลอบคุณชายอย่างไรดี นางเอ่ยถามว่า คุณชาย แต่งงานหรือยัง ชายหนุ่มตอบอย่างกระอักกระอ่วน ใกล้แล้ว เมื่อใกล้ถึงฝั่ง นางก็ถามอีกว่า เหนื่อยหรือไม่ คุณชายหนุ่มตอบว่า ท่านยายเบาขนาดนี้ จะเหนื่อยได้อย่างไร จากนั้นชายหนุ่มก็เอ่ยเยาว่า ตอนสาวๆท่านยายต้องสวยงามน่าดูชมแน่ๆ คงมีคนมาสู่ขอมากมาย นางยิ้มยิ้ม ไม่ได้พยักหน้า แต่ไม่ได้เอ่ยสิ่งใด เมื่อถึงริมฝั่ง ชายหนุ่มก็วางนางลง นางถามว่า คุณชาย ท่านทิ้งม้าไว้อีกฝั่งแบบนั้น ไม่เป็นอันใดจริงหรือ ชายหนุ่มยิ้ม ตอบว่า ไม่เป็นอันใด ไม่หายหรอก นางช่วยดึงแขนเสื้อที่ม้วนขึ้นของคุณชายลง พลางเอ่ยว่า หลังจากแต่งงานแล้ว จะคิดแบบนี้ไปกับทุกเรื่องไม่ได้เชียว ชายหนุ่มยิ้มตาหยี พยักหน้ารับคำ รู้แล้ว จะคิดคำนวณให้ละเอียดรอบคอบ หลังจากนางขึ้นฝั่งแล้ว ก็โบกมือไล่ รีบวกกลับไป ดูว่าของบนหลังม้ามีพร่องหายไปหรือไม่ ชายหนุ่มรับคำด้วยรอยยิ้ม นางเดินไปทางท่าน้ำอย่างเชื่องช้า จากนั้นในแวบแรกก็มองเห็นชายชราในชุดแปลกประหลาด ต่อให้ข้างกายชายชราเป็นชายชราอีกสองคนในชุดแดงเหมือนกันก็ตาม หลิวกงกงขันทีหัวหน้ากองงานเอกสารของราชสำนักหลีหยางก็เหมือนกับนาง เห็นนางทันทีในแวบแรกเช่นกัน เขาคิดเอ่ยคำแต่ชะงักไป ส่วนนางเพียงยิ้มเล็กน้อย ก่อนเบือนหน้าไป สางผมด้วยนิ้วผอมแห้ง เขามองนาง คิดก้าวออกไป แต่สุดท้ายก็ยิ้มหยันตนเอง หดฝีเท้ากลับมา หมุนตัวแล้วสาวเท้ายาวจากไป ส่วนนางยังคงเหมือนเมื่อหลายปีก่อนหน้านี้ ยังคงเหมือนตอนเป็นสาวรุ่น โบกมือให้แผ่นหลังของบัณฑิตหนุ่มผู้นั้น เย็นย่ำสนธยา ขันทีในชุดมังและองครักษ์เดินจากไปก่อน ชาวบ้านที่คิดว่าไม่มีงานให้ทำแล้ว และหญิงชรานางนั้นต่างก็จากริมน้ำไป ส่วนชายหนุ่มที่แบกหญิงชราข้ามแม่น้ำ จู่ๆก็หมุนตัวกลับมาแล้วปีนขึ้นฝั่ง วิ่งเหยาะไปทางจอมยุทธหนุ่มสาว ยิ้มพลางเอ่ยว่า ตอนข้าตะเกียกตะกายกลางยุทธภพกับบรรดาพี่น้อง คิดจะทำเรื่องหนึ่งต่อยอดฝีมือลอยลิ้วข้ามแม่น้ำอย่างพวกเจ้ามานานแล้ว จากนั้นไม่ว่าจะเป็นมือกระบี่ชุดขาวหรือจอมยุทธหญิง ต่างถูกชายหนุ่มผู้นั้นถีบบั้นท้ายตกลงแม่น้ำหลงจี แต่ละคนเหมือนเกี้ยวที่ถูกโยนทิ้งน้ำ ชายหนุ่มผู้นั้นยืนเท้าเปล่าบนท่าน้ำ มองไก่ตกน้ำแกงที่กำลังด่าทอยกใหญ่ เอ่ยชมตนเองด้วยน้ำเสียงจริงจัง เป็นงานทักษะฝีมือ หากชาวยุทธหนุ่มสาวเหล่านั้นรู้สถานะของชายหนุ่ม คาดว่าคงไม่โมโหเดือดดาล แต่กลับรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณแล้ว ถูกหนึ่งในสีมหาปรมาจารย์อย่างสีเฟื่องเหนียนถีบบั้นท้าย ตามกฎของยุทธภพ ก็เท่ากับว่าได้ประลองกระบวนท่ากันแล้ว ย่อมเป็นที่อิจฉาของบรรพจารย์ผู้บุกเบิกสำนักอย่างแน่นอน เรื่องโชคดีแบบนี้ คุยโวไปได้สามสิบปีเลยทีเดียว สีเฟื่องเหนียนมหาปรมาจารย์ยืนเท้าสะเอวอยู่บนฝั่ง หัวร่อลั่นแล้วเอ่ยอย่างทะนงโอหังว่า วีรบุรุษอย่างข้า เดินไม่เปลี่ยนชื่อนั่งไม่เปลี่ยนแซ่ บุคคลอันดับหนึ่งแห่งซีเป่ยเต้า คนในยุทธภพเรียกขานข้าว่าคุณชายหน้าหยก มัดเทวดาไร้คู่ต่อกร วิชาบาทาไร้เทียมทาน ดาบอันดับหนึ่งถึงพร้อมศาสตร์กระบี่ ข้านั้นคือ สี เฟิง เนียน ท่วงท่าแห่งเทพเซียน มาดแห่งจอมยุทธ ความสง่างามอย่างปรมาจารย์ แน่นอนว่าไม่มีเลยสักกะผี จอมยุทธหนุ่มที่ไม่ชำนาญพลังตัวเบา เมื่อครู่ย่ำน้ำกระเซ็นถูกสีเฟิงเหนียนและหญิงชรา เอ่ยอย่างกระฟัดกระเฟียด สีกับท่านปู่เจ้าสี ชาวยุทธทุกคนเห็นคนบัดซบผู้นั้นยิ้มยังเทือนถอยก่อนถามว่า ไม่ยอมจำนนหรือ ไม่ยอมก็มาต่อยตีข้าสิ เขาเขียวไม่แปลเปลี่ยน สายน้ำยังคงรินไหล วันหน้าค่อยพบกันไหม โดนท้าทายแบบนี้ กระทั่งจอมยุทธหญิงที่ถูกถีบลงน้ำก็อดกั้นโทสะไม่ไหวแล้ว เพียงแต่เมื่อพวกเขาคิดจะเอาผิด จู่ๆก็รู้สึกว่าร่างตกหวบ วินาทีถัดไป ทุกคนก็มองหน้ากันเลิกลาก ตกตะลึงพลึงเพลิด ที่แท้ทุกคนตกลงมานั่งอยู่บนก้อนแม่น้ำ พื้นยังนุ่มหยุ่น แต่ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำไหลจากต้นน้ำ ไม่มีน้ำไหลไปปลายน้ำ ไม่ทราบผู้ใดเงยหน้าเห็นความจริงเป็นคนแรก ถึงกับตาค้าง ตกตะลึงอึ้งงัน ที่แท้น้ำในแม่น้ำยังคงไหลหลาก แต่ไหลอยู่เหนือศีรษะของทุกคน เหมือนมังกรเขียวตัวหนึ่งเลื้อยผ่านกลางเวหา ทุกคนแตกตื่น วิญญาณไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ล้มลุกคลุกคลานวิ่งขึ้นฝั่ง มังกรเขียวที่ก่อตัวจากสายน้ำพลันแตกซา ตกดังสู้ลงกลางร่องแม่น้ำ บังเกิดคลื่นกระทบสองฝั่ง สาดกระเซ็นถูกชาวยุทธเหล่านั้นจนเปียกปอน แต่คราวนี้ไม่มีผู้ใดใส่ใจแล้ว ที่ไกลออกไป คนผู้หนึ่งจูงม้า เดินเชื่องช้าไปทางจุดพักม้าชิงมา ยุทธภพยังคงเดิม แต่ม้าไม่ใช่ม้าในตอนนั้น เขาไม่ใช่เด็กหนุ่มอีกแล้ว ข้างกายขาดเหล่าหวงชายชราฟันหน้าหล่อ และขาดเวนหัวจอมยุทธกระบี่ไม้